ยินดีต้อนรับกับมหาเทพทำนายนะครับสำหรับ ในคลิปนี้เราจะทำนายเกี่ยวกับ วงจรชีวิต 12 นาฬิกาของคนที่เกิดราศีเมถุนครับ วันนี้เมถุนนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยพอเห็น inbox เข้ามาถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา ก็จะจัดให้เลย ส่วนท่านใดอยากจะให้ทำนายราศีอะไร หรือเกิดอะไรยังไงแบบไหน จะเป็นการทำนายไพ่นะครับไพ่นะครับไพ่78 ภาพพยากรณ์ ซึ่งเราจะทำนายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการเงิน ชีวิตบ้านช่องห้องหอ ญาติสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ความยากลำบากคนจองเวร ความรักความผิดหวังการงานโชคลาภแม้กระทั่งการล้มละลายหมดเนื้อหมดตัวเราก็จะทำนายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มกันเลย สำหรับราศีเมถุนตั้งจิตแน่วแน่ถึงองค์ปู่ศรีสุทโธกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ ให้เราได้ล้างแล้วนะครับก็เลยได้สับน้อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพจนี้เพจสร้างสรรค์ครับไม่มีอคติไม่มีจิตอกุศลใดๆทั้งสิ้น ถ้าคลิปมันยาวอาจารย์ว่าก็คงจะเป็นแค่6นาฬิกาก่อนนะครับจากนั้นอีกคลิปต่อไปจะเป็นอีก7นาฬิกา8นาฬิกาจนถึง12นาฬิกาแล้วก็รวมทั้ง ไพ่ที่เป็นจุดศูนย์กลางบทสรุปและรวมทั้งทำนายจากองค์พ่อพระพิฆเนศด้วยไพ่ออราเคิลใบนี้เช่นเดียวกันว่าท่านจะให้ทำนายทายทักว่าอย่างไรนะครับ เริ่มด้วยนี่ใบแรกสุขภาพ เป็นวงจรนาฬิกาก่อนนะครับ ใบที่2คือเงินทองนะครับใบที่3คือญาติสนิทมิตรสหาย ใบที่4เดี๋ยวก่อนเลื่อนนะครับ โอเค ใบที่4บ้านช่องห้องหอ โอเค ใบที่5เพื่อนฝูงกัลยาณมิตร และใบที่6 1 2 3 4 5 6ใบที่6นี้ก็คือ คนจองเวรความยากลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดู ใบแรกครับ โอ้สุขภาพแข็งแรงคือนี่เห็นแล้วเห็นเนี่ยเป็นสีสันสดใสแถมมะโรงด้วยงูใหญ่ อิทธิพลอิทธิฤทธิบารมีความเป็นผู้นำแข็งแกร่ง สุขภาพดีแน่นอนนะครับแต่บางครั้งระวังนะครับจะหักโหมเกินไปถ้าล้มคือล้มเลยนะครับ แต่อันนี้คือเป็นไพ่ที่ดีเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าเป็นผู้ที่ดูแลสุขภาพดีเช่นเดียวกันเงินทองครับ อ๋อ ไม่มีปัญหาครับเป็นมังกรอีกต่างหากด้วยหนักแน่นอดทน ก็แสดงว่าเงินทองก็คือเป็นมังกรเหมือนกันเลยนี่มังกรมะโรงด้วย ก็เหมือนงูใหญ่อะครับมังกรใช่ไหมครับพญานาคอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเงินทองก็คือ มีโชคด้วยนะ เพราะว่ามังกรปู่พญานาคโชคลาภและรวมทั้ง มิตรด้วยกัลยาณมิตรด้วยถ้าค้าขายก็คือลูกค้าจะเพิ่มขึ้นเพราะอย่าลืมนะครับหนึ่งร้านอาหารเราตั้งปู่พญานาคไว้หน้าร้านพ่นน้ำอ่ะเห็นไหม ลูกค้าก็เข้ามานี่คือสัญลักษณ์ของการที่ดึงดูดให้คนเข้ามาเพราะฉะนั้นขายของลูกค้าเยอะแยะมากมายถ้าลูกค้าเยอะก็ตามด้วยเงินเยอะเช่นเดียวกันครับโอ้โห ญาติครับ บ้านเรือนไทยก็คงไม่ต้องพูดถึงญาติสนิทมิตรสหาย ญาติที่เป็นสายเลือดเราเนี่ยนะครับ ก็จิตใจดีงามรุ่งเรืองโปร่งใสสมาคม แนะนำนะครับว่าให้พบปะกันบ้างไปทานข้าวกันบ้างสำหรับญาติสนิทมิตรสหายนะครับบ้านช่องห้องเป็นงูอีกแล้วอะ เมถุนน่ะ อะไรอะ โอ้บ้านนะครับบ้านปู่ไว้ง่าย ท่านปกปักคุ้มครองรักษา จบเลยเนี่ย นี่สามงูแล้วนะ ทั้งงูทั้งมังกรทั้งพญานาคเลยเนี่ย ต่อไปเพื่อนฝูงครับ โอ้โห มีมิตรดีเนาะ มีมิตรดีก็เหมือนเป็นกัลยาณมิตรละครับ มีเป็นกัลยาณมิตรเดินทางไปไหนก็ มีแต่คนสนับสนุน มีแต่คนช่วยเหลือเพื่อนฝูงก็แนะนำในทางที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน จะเดินทางไปไหนไปกับเพื่อนกับฝูงก็อยู่รอดปลอดภัยครับ อันนี้ ความยากลำบาก แล้วก็ คนจองเวร เห็นไหมครับราบรื่นมาดีๆอดีตเช่นเดียวกันนี่คือ ไพ่ที่ต่ำที่สุดละ เพราะฉะนั้นความยากลำบากยังมีนะครับไม่ใช่ว่าจะสบายลำบากคือลำบากก็ไก่ล้านตัวเลย เพราะฉะนั้นนะครับเตือน มีคำเตือนนี่นะครับว่าให้หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีให้ทานถือศีลภาวนาทานก็มีหลายทานด้วยอภัยทานก็ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอารมณ์เราก็จะได้เย็นปล่อยให้ลงปลงให้ได้ใจก็ดี มีความเป็นบริสุทธิ์อยู่ในจิตใจด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความยากลำบากมี จองเวรจองกรรมมีเจ้ากรรมนายเวรมี ก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ เทวดาเราด้วย เพื่อให้ท่านได้มีพลัง แล้วก็จะได้ปกปักคุ้มครองเราสำหรับคลิปนี้ราศีเมถุนก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวอีก6 นาฬิกาแล้วก็รวมทั้งบทสรุปในวันพรุ่งนี้กันละกันนะครับ